แฟนคลับใจบาง โมเม ตบสาวทีมชาติไทยเที่ยวทะเลพร้อมเผยมุมเซ็กซี่เบาๆ เรียกหัวใจรัวๆในอินสตาแกรมได้ไม่น้อยสำหรับ โมเม ธนชาสุขสดนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดอันดับ แปดสิบ เนชั่นลีกครั้งล่าสุดที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา โดยสาวโมเมได้ลงภาพขณะพักผ่อนที่ทะเลแห่งหนึ่งผ่านอินสตาแกรมตนชโมเมอีซึ่งเธอมาในชุดบิกินี่กึ่งสปอร์ตบราสีส้มสุดเท่โชว์หน้าท้องและเรียวขาแอบเซ็กซี่นิดๆสไตล์นักกีฬาพร้อมแคปชั่นประกอบว่า Good Vibes Only Best Day in the Beach ซึ่งแน่นอนว่าโพสต์นี้บรรดาแฟนคลับพากันกดกระหน่ำหัวใจรัวๆรวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมชาติและรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการวอลเลย์บอลที่ต่างพากันมาคอมเมนต์แซวกันทั่วหน้านำโดยหัตถยาบำรุงสุข พิมพิชยากกรำไม่เว้นแม้แต่ตำนานลิเบโร่อย่างวรรณาบัวแก้วด้วยเช่นกัน สำหรับโมเมธนัชชาบล็อกกลางวัย ยี่สิบสาม ปีจะลงเล่นในวีลีกญี่ปุ่นซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กับทีมโอคายามะซีกันซึ่งเธอผ่านการลงเล่นกับสโมสรดังในประเทศอาทิศรีสะเกษ สุพรีมชลบุรี อี เค ไดมอนด์ฟูดนอกจากนี้ยังเคยไปเล่นต่างแดนกับสโมสร พี เอฟ ยู Blue Cat ที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ยี่สิบ